โอ้ย
แม่บ้านก็ล้างให้มันสะอาด
อะไรเป็นแม่บ้านเหรอคะ
ไม่ใช่
ฮะ เป็นแฟนพี่ณเดชน์ต้องหัดทำนะลูกนะ
เดี๋ยว แป๊บนึงล้างมือแป๊บนึงอย่าจับมัน
ถ้าลินทำไม่เป็นพี่ณเดชน์จะบอกว่ายังไงลูก
เฮ้ยมันยังมีฟองอยู่
ฮะลิน
ทำไมทำไม่เป็น
เออพี่ณเดชน์จะพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วอลินจะบอกว่ายังไง
มันก็ยังเป็นเลยเนี่ย
ฮะอลินรักพี่ณเดชน์ไหม ตอนนี้รักใคร บอก
ล้างมาพอดี
รักหมากปริญ อ๋อ อ้าวไหนบอกว่ารักพี่เจมส์
อ๋อแล้วพี่เจมส์จิรายุ
หนังเรื่องอะไรคะ
หนังเรื่อง
คุณชายอะไรนะ
ชายอุทิพัฒน์
อลินเป็นใคร
ริม ใครก็ไม่รู้
เอ้า ฮะ
แฟนใครก็ไม่รู้
แล้วอลินเลิกกับพี่ณเดชน์แล้วเหรอคะ
เลิกละ
ทำไมถึงเลิก
ณเดชน์นะมีแฟนใหม่
มีแฟนใหม่ชื่ออะไรคะ
ดาด้า
เหรอคะ
ชื่อเจมส์
<laughs>
เข้าเป็นหลายยาก
แล้วอลินล่ะอลินตอนนี้เป็นแฟนกับใครนะ ฮะทำไมลูกรักชอบพี่เจมส์ลูก ทำไม
พี่เจมส์หล่อเนาะ
พี่เจมส์หล่อเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงล้าง
ทำไมพี่อลินไม่ชอบพี่โกติคะ
พี่โกติบหล่อ
ฮะ
พี่โกติบหล่อ
บ่หล่อ
คนนี้เพื่อนกับดาราคุณเลย
เหรอพี่โกติก็หล่อเหมือนกันอลินก็เหมือนทุกกี้
ไม่หล่อ
ลินเหมือนไหมคะ
ตุ๊กกี้ไม่สวย
เหรอคะใครสวย
โกตีคุณโกตีอ้วนอ้วนเนี่ยบอก
แล้วอลินคิดว่าตัวเองสวยเหรอคะ ตรงไหนตรงไหนลินสวยตรงไหน
ก็ใส่เสื้อนี้ก็มันสวย
ฮะ สวย
ใส่เสื้อนี้ก็สวยเลย
สวยเหรอคะไหนดูนะดู
บัดอันกางเกงคือขาสั้นขายาวละ
ดูดู ดูแผ่นหลังสิคะเซ็กซี่ไหมคะดูแผ่นหลังสิคะ
กางเกงคือขาสั้นขายาวละ
เอ้ยอ่ะนางแบบน้อยๆของแม่
กางเกงคือขาสั้นขายาวละเอ้า
โอ้ยตายตาย
สวยหลายนุ่งเครื่องอันนี้สวยหลายเนาะ
แล้วก็ล้าง
สวย
อืม
อ่าสวย
เราเป็นนุ่งเครื่องสวยเพิ่นว่าตัวสวย
มันหายแล้วค่ะ
เหรอคะ อ๋อ
ก่อน
มันมีเส้นน่ะลาดเลย
มีแฟนเป็นดารานะเนี่ย ต้องหัดทำต้องหัดล้างจานเพื่อไปล้างจานบ้านพี่เจมส์นะคะ นะคะคนสวย ลิน
เดียว